คนสวยของพ่อไป
โหย้อนแสงมาก มีตัวแถมตัวแถม มีตัวแถม
อาจจะเอาคืนนะ
นี่ของใคร
ฮัลโหล
เกย์เกย์เด็กเกย์ ว้ายตายแล้วเขียนชื่อจริงไม่สวยเลยแต่เขียนชื่ออันนั้นสวย
มีคนที่ชอบรักโอ้ยมีคำบรรยายเยอะ
เย้ เมื่อกี้ตอนพี่มุกอันนี้ไม่ได้ถ่ายไว้อะ ได้มันเหมือน ไม่เหมือน เนี่ยดูพี่พอร์ตดูดิไก่แต่แม่เดินไปนิดนึงเนี่ยพี่พอร์ตถ่าย ดูสุกมากตอนหนูก็ไปดูทั้งวันให้พี่เขาดู หายไปเลย ว้าว จริง ไม่เหนื่อยเล่นนะจ๊ะ เหนื่อยจริงๆนะจ๊ะ ใกล้ถึงแล้ว สะดุดเล็กน้อย แล้วเราก็ขึ้นมาถึงนะคะ ถึงสักทีนะคะ ขึ้นถึงแล้ว น้องก็ยังเหนื่อยเลย น้องเด็กกว่าเราน้องยังเหนื่อยเลยอะ พี่ฟอร์ดมา โอเค <laughs> พยายามหน่อยลูก <laughs> สวยไหมคะดูสวยมากเลย ข้างบนวัดพระพุทธชายนะคะทางนั้นวิวด้านล่างอันนี้ข้างบนนะคะ นี่ <laughs> มาหลวงพ่อพระนอน กันค่ะ สั้นค่ะสั้น นะเจ๊ไปนู่นละ <laughs> คุณพี่อยู่นี่ <laughs> คุณพี่เดินไปดูแลเจ๊นะคะ <laughs> เด็กน้อย <laughs> นี่เราขึ้นมาข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะไป ถ้ำพ่อปู่ฤาษีนะคะ เพราะว่า ไปขอพรเรื่องเกี่ยวกับความป่วยไข้นะคะ ให้หายนะคะ นี่นะคะระฆังต่างๆนานา แล้วด้านล่างนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ค่ะระฆัง ยังไม่ได้สั่นเลย มาสั่นระฆังสักหน่อยนะคะ <laughs> กังวานมากเลย นี่นะคะ ถึงแล้วถ้ำพ่อปู่ฤาษีนะคะ นี่นะคะถ้ำพระฤาษีนะคะ นี่นะคะ ชื่อเห็นไหมเอ่ย ถ้ำฤาษีนะคะ เนี่ยก็ท่านนะคะ ถึงแล้ว พ่อปู่ฤาษีนะคะ กราบนมัสการเจ้าค่ะท่านนะคะ ขอพร ให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ถ้าใครป่วยไข้ก็ กราบขอพรท่านผ่านคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหายป่วยหายไข้ก็ มาสักการะท่านนะคะ เชิญเลยค่ะ กราบลานะเจ้าค่ะ ไปก่อนนะเจ้าค่ะ มีเวลามีโอกาส ลูกจะมากราบใหม่นะคะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เธอค่ะเขา
ตรงนี้อ่ะ
ลงได้ลูก ลงได้เหมือนกันจ้ะ ลงแล้ว ลงนะคะ อุ้ยเหงื่อแตก จะลงกันแล้ว อันนี้มีทางขึ้นอีกทางนึงนะคะ
อย่ารีบนะอย่ารีบ
นี่นะคะ ทางขึ้นไปอีก ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า สูงค่อนข้างสูงนะคะ เป็น อะไรที่ ขาสั่น <laughs> คนขาสั้นขาสั่นนะคะ วันนี้เรากำลัง พบกับท่านเจ้าถิ่นอยู่นะคะ เรากำลัง <laughs> สวนทางกับเจ้าถิ่นอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ มาทำบุญนะคะ <laughs> นี่นะคะ กับพระคุณเจ้าอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ทางลงไป ทางนี้นะคะ พี่ลิง bye bye นะคะ bye bye นะคะพี่ลิง นะคะ ที่เมื่อกี้เราเห็นที่ถ่ายด้านข้างนะคะนี่นะคะ เรากลับกันแล้วนะคะ กลับแล้วนะคะ มีเวลามีโอกาสจะมาใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะขอบคุณค่ะ พี่ลิงน้องลิง วิ่งไปนู่นกันแล้ว <laughs> ตัวเล็กมีลูกด้วยนะคะ พี่ลิงนั่ง สวัสดีค่ะพี่ลิง ค่ะหนุ่มผู้ใจดีกำลังซื้อกล้วยให้ลิงนะคะ <laughs> หนุ่มน้อยผู้ใจดี ยังไงจ้าลูก
อย่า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 จับนะมัมมี่
ยังไงจ้า มาแล้วมาแล้ว นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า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  อย่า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 แม่อะ
มาพี่พอช่วยกันส่ง
ข้างล่างเหมือนกันตัวใหญ่เหมือนกันส่งได้เหมือนกัน
ยิ้มให้ด้วย อ่ะเธอให้บ้างเธอให้บ้าง
หนูข้างล่างเนี่ยหนูตัวเล็กมอง
นี่ข้างหลังแม่ให้พี่ฝนให้
เอาพี่ฟอร์ดให้ลูก ให้น้องเนี่ย
ตัวใหญ่ ได้เยอะนะลูก ตัวนี้จะกัดเนี่ยตัวนี้มันจะกัด
ไม่กัด
ตัวนี้ดูใจดียิ้มให้
แม่นี่ไงตัวเล็กลงมาแล้วนี่นี่นี่
ตัวน้อยลูก
มาเร็วมาเร็วมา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 
หิวก็ลงมา
มาเร็วโยนให้กันหน่อยโยนไป
เก่ง
เต็มถนนเลยลูก
จ้าจ้า
โอ้ นี่มันเยอะลูก มาเร็วมามาเร็ว
เร็ว
เอามามา
เธอให้น้องไหม
ไม่
เอาพี่ฟอร์ดมาเร็วมาช่วยกันช่วย
โอเคครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมามาเร็ว เอามามามาเร็ว
เร็วเร็ว
เอาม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 าเร็ว มาเร็วลูกฝาแฝดลูกมาหนักเหลือเกิน มาเร็วมามาเร็ว
ให้ตัวเล็กกับพี่ฟอร์ด
ตัวเล็กมันกลัวหนูโยนมันหน่อยลูกมันกลัวเราตัวเล็กเอ้ยตัวใหญ่ไปโอ้
ได้ยังหลงพี่เผิดให้น้อง แล้วตัวนี้มารอบสองอ่ะ
อ๋อให้คนอื่นเขามั่ง มีฮาหนิเยอะ
เอาตัวเล็ก
จะจัดการกัน
เอาในการตัวใหญ่
ตัวใหญ่หนีตัวใหญ่แกอ่ะ
เอาโยนเร็วกำลังนั่นหยุดเร็วเออ
เนี่ย เออ
โอ้ยรถมาเยอะมาก
โอ้ร้อนระวังร้อนลูก
ระวังรถระวังรถ
สุดท้ายแล้วนะเราต้องโยนเพราะว่าน้องกลัวนะคะขอโทษนะตุ่มลูก
เรียลงมาเรื่อยเต็มเลยวิ่งเยอะหิว
เรียบร้อ ย <laughs>
เออหิวลงมาเต็มเลย
แล้วนะ